สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่น่ารัก วันนี้นะคะ นางฟ้าได้เส้นพาสต้าเป็นพาสต้าเห็ดทรัฟเฟิลมานะคะ นางฟ้าจะทำพาสต้าหมึกดำนะคะ มีมาทั้งหมด 3 กล่อง มีคนใจดีซื้อมาฝากนะคะ แล้วก็ทานกับสลัดอกไก่นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นฮัมมูสค่ะ เป็นอาหารอินเดีย ซึ่งเราชอบมาก อันนี้ทานแบบว่าจิ้มกับผักทานก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ถั่วลูกไก่ หอมใหญ่กระเทียมบดๆรวมกัน ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ ก่อนอื่นต้องไปต้มเส้นก่อนนะ ตัวนี้จะเป็นเส้นหมึกดำกลิ่นทรัฟเฟิลนะคะ เมนูวันนี้รอชมกันนะ สวัสดีค่ะ เป็นวันอาทิตย์ที่แบบว่าฝนตกชุ่มฉ่ำนะคะ ตอนนี้นะคะ ทองหล่อแบบว่าครึ้มทะมึนมาแล้วนะคะ take care ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว วันนี้จะแบบว่าไม่ไปไหนค่ะ สิงอยู่คอนโดนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็มาถึงกรรมวิธีในการต้มเส้นสปาเกตตี้หรือว่าเส้นพาสต้าหมึกดำนะคะ ใน 1 กล่องของแบรนด์นี้นะคะ จะมีอยู่2แพ็คนะคะ เราจะใช้แค่ 1 แพ็คนะคะ อันนั้นก็จะเก็บไว้ทำคราวหน้า เมื่อน้ำเดือดแล้วใช่ไหมคะ น้ำเริ่มเดือดนะคะ เช่นเคยเราก็จะใส่เกลือฮิมาลายันลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่เส้นพาสต้าหมึกดำลงไป ใส่เส้นพาสต้าหมึกดำลงไปนะคะ แล้วก็ต้มทิ้งไว้นะคะ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยว 10 นาทีเรามาชมผลงานเรามาซำเบิ่งกันเด้อ นี่นะคะ เมื่อเราต้มเส้นครบ 10 นาทีแล้วใช่ไหมคะ คุณผู้ฟัง เราก็เตรียมน้ำแข็งนะคะ กับน้ำเพื่อไว้น็อกเส้นนะคะ เพราะว่าจะทำให้เส้นไม่เกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ เวลาที่แบบว่าเรานำมาทานและตกแต่งจานจะได้สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบสิกของสูตรการทำพาสต้าเลยนะคะ เราก็นำเส้นลงไปน็อกในน้ำแข็งเลย กลิ่นหอมมากค่ะ กลิ่นหอมทรัฟเฟิลมากเลย ขอบคุณคนใจดีที่ซื้อมาฝากนะคะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำให้ทาน ไม่เป็นไร ไว้โอกาสหน้า นี่นะคะ เราก็จะน็อกทิ้งไว้นะคะ ทีนี้หลังจากนี้เราก็จะไปทำซอสกันนะคะ ซอสพาสต้าหมึกดำนะคะ คุณผู้ฟัง โอเค นี่นะคะ ในส่วนของการทำซอสพาสต้านะคะ ตอนแรกจะใส่ไส้กรอกนะคะ เปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นใส่อกไก่แทนนะคะ พอน้ำเดือดใช่ไหมคะ เราก็ใส่ครีมชีสลงไปเช่นเคยนะคะ แล้วก็ใส่มายองเนสนิดนึง แล้วก็เติมด้วยนมนะคะ นมจืด ใส่นมจืดลงไป จากนั้นเราก็จะใส่ซอสเผ็ดนิดนึงนะคะ เพื่อให้มีความกลมกล่อม ซอสเผ็ดนี้อย่าใส่เยอะนะ เพราะว่ามันจะเผ็ด แต่ว่าถ้าไม่เผ็ดเลยมันจะไม่เข้ากับธีมของสปาเกตตี้หรือว่าพาสต้าหมึกดำนะเธอ เนี่ยค่ะ แล้วก็คนนะ คนให้แบบว่าเป็นความละมุนละมุนนิดนึง คือจริงๆแล้วอะสูตรใครก็แบบไหนไม่รู้ แต่อันนี้ก็เป็นสูตรนางฟ้าเอาเท่าที่ทุกสิ่งในคอนโดจะมีนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราเตรียมซอสครีมมี่ของพาสต้าทรัฟเฟิลเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้กลิ่นครีมแบบว่าครีมชีสหอมๆละมุนของนมนะคะ เราก็ใส่พาสต้าทรัฟเฟิลเข้าไปเลย หอมเห็ดทรัฟเฟิลมากเลยนะคะ อยากทำให้คุณผู้ฟัง ทำให้หม่ามี้ ทำให้น้องชาย ทำให้คนพิเศษทานจังเลย มาทานด้วยกันเร็ว FC นางฟ้าก็เป็นคนพิเศษนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ให้เขาเข้ากันแบบว่ากลมกล่อมกลมกล่อมนะคะ กลิ่นทรัฟเฟิลคือแบบว่าละมุนมากเลย